นี่นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปที่จุดปล่อยตัวแล้วนะคะ บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นแบบเหมือนธีมงานวัดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้คูปองอาหารมา
โรลลิ่งโพนี่
สวัสดีครับ
พวกเรา Rolling Pony ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่งาน
วิ่ง
Buriram marathon สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าข้างหลังนี่คือจุดปล่อยตัวของวิ่งของเราแล้วนะครับผม ตอนนี้อ่าเพิ่ง ยี่สิบเอ็ด โลแล้วเพิ่งปล่อยตัวไป เหลือเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงก็จะปล่อยตัว minimarathon สิบกิโลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีงานเอ็กซ์โปให้เราเดินดูของบุรีรัมย์มาราธอนเอ็กซ์โปนะคะ
ครับผม แล้วก็อ่างานวิ่งมาราธอนครั้งนี้เป็นเรียกว่าแตกต่างจากครั้งอื่น
ใช่ เพราะว่าจัดตอนกลางคืนนะคะ เป็นเป็น night run ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงปลายมีนาเข้าเมษาก็คือเป็นหน้าร้อนอากาศร้อนมาก
อ่าเรียกว่าอากาศร้อนมาก
ไม่สามารถจัดวิ่งตอนกลางวันได้ก็เลยเลื่อนมาจัดเป็นตอนกลางคืนแทนนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์การวิ่งกลางคืนครั้งแรกของพวกเราเลย
ๆ จะบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยเราเช็คเช็คอุณหภูมินะ สี่สิบเอ็ด องศา โห
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิสูงกว่าร่างกายเราอีกอะ
โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังนั่งรถเข้าไปข้างในนะคะ จากตรงเอ่อ
หน้าสนามตอนนี้กำลังเข้าไปที่จุดปล่อยตัว
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในสนามอ่าช้างเซอร์กิตครับผม
International นี่นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นบูธที่เขามาเปิดในงานนะคะ เวลามีจัดงานวิ่งนะคะ ก็จะมีบูธแบบว่าขายของเกี่ยวกับอุปกรณ์วิ่ง เสื้อกางเกงหมวกนะคะ แล้วก็สายคาดเอวนะคะ เมื่อกี้เราก็ไปช็อปมานะคะ ได้หมวกหนึ่งใบ แล้วก็สายคาดเอวค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถอดให้ดูนี่ค่ะอันละร้อยเท่านั้นเองนะคะ ถูกมาก แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย นี่นะคะเราก็กำลังจะเข้าไป ที่จุดปล่อยตัวแล้วนะคะ
นี่คนเริ่มเยอะมากแล้วนะเนี่ย
เยอะมากเลย
โอ้
เดี๋ยวเราไปอยู่แอบแอบดีไหม
อันนี้เขายังไม่ให้เข้านะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ตรงข้างในนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าตอนวิ่งก็วิ่งไปทางนั้น อันนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ของแคทตี้ละ ครั้งที่สาม
สามมั้ง มีสีส้ม
อ่าวิ่งยี่สิบเอ็ดโลรอบหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดโลแล้วก็สิบแล้วก็สิบ
ครั้งที่แล้วก็วิ่งสิบโลที่ถ่ายคลิปเนาะเป็นคลิปครั้งที่แล้วอยู่
ใช่
แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งที่สามของแคทตี้ก็เป็น
ใช่
เป็น minimarathon เหมือนเดิม
ใช่
เรายิ่งวิ่งยิ่งน้อยลงด้วยนะ <laughs> ยิ่งช้าลงเรื่อยๆ อีกประมาณเกือบยี่สิบนาที
ใช่ค่ะเออ
นี้แล้วก็บางคนเขาก็จะเริ่ม warm ๆเนาะ บางคนก็ warm มาจากข้างนอกแล้ว
ยืดเส้น อ่า ใช่ค่ะ
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาก่อนเวลานานนะ
มีครั้งที่แล้วมาวิ่งเกือบตายหรือเปล่า
เออ
ใช่ครั้งที่แล้วไหม
ครั้งที่แล้วคือคือมาแล้วคือปล่อยตัวพอดี
ใช่
จะวิ่งเข้ามาแบบยังเหนื่อย
ค่ะ
แต่คราวนี้คือเราขับมอไซค์มาเนาะเออ
รอบนี้เราซิ่งมอไซค์ใช่ ซิ่งมอไซค์มาจากบ้านเพราะว่ารถติด
ก็เลยแบบว่าซอกแซกแล้วก็หาที่จอดได้
มีรถพยาบาลด้วย เตรียมพร้อมไว้นะคะ น้ำดื่มให้ดื่มก่อนวิ่งด้วย
โอเค ถึงเวลาวิ่งแล้ว
ปล่อยตัวแล้วค่ะ
จับระยะให้เรียบร้อยเปิดเพลงให้เรียบร้อย
จับแล้วค่ะ
ออกตัวกันแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นงานที่เรารอคอยมากกว่าหนึ่งปีนะครับ
เจอกัน หนึ่งกิโลแรก เจอเวทีเขาเรียกว่าเวทีอะไรหมอลำได้ไหม
เวทีแดนเซอร์ไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ่าพวก แดนเซอร์นะฮะ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบ โอเคฮะ เพิ่งผ่านไปกิโลเดียว เหนื่อยยัง
นิส
โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อ
สองกิโลค่ะสองกิโลสองกิโลแล้วก็มีกองเชียร์อีกเหมือนเดิมนะคะ แดนเซอร์เต้นให้กำลังใจนะคะ สุดยอดมากๆ
กิโลที่สอง
มีแดนเซอร์อีกแล้วค่ะ นางรำนะคะ นางรำ
นี่มีน้ำอีกแล้วนะ
มีน้ำด้วยนะคะ
โหมีจุดแวะเวทีหลายเวทีมาก นี่เหมือนผ่านมาสามเวทีแล้วนะฮะ
คึกคืนมากเลยนะคะ แบบว่ากำลังใจเต็มเปี่ยม
ครับผม
ถึงแม้อากาศจะร้อนนะคะ
นี่เหงื่อเยอะมากเลยนะนี่
แต่เห็นแดนเซอร์แล้วมีแรงฮึด
แดนเซอร์ที่จริงๆเขาก็เต้นกันมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ โอ้โหสู้สู้มาก
ใช่ สุดยอดมากยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกิโลที่สามแล้วนะคะ มีกองเชียร์แบบพลังเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีน้ำลำไยเย็นๆให้ดื่มด้วยนะคะ กิโลที่สามค่ะ
มีนางงามอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ข้างหน้าเวทีนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อยากได้อีกแก้วหนึ่งอ่ะ อร่อย เข้าสู่กิโลที่ห้า
มีกองเชียร์อีกแล้ว
ผ่านจุด checkpoint มาห้ากิโลแล้วนะครับ
ค่ะ
เหลืออีกครึ่งทาง
ข้างหน้าแบบมีแสงสีสวยงามมากเลยอ่ะ
คือเหมือนกับเป็นเทศกาลนีออนงานวัดประมาณนั้น
งานวัด อ่า
เวลาสี่ทุ่มแล้วครับ
เพิ่งได้ครึ่งทางนะคะ เหลืออีกครึ่งทาง
ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ กะว่าจะวิ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จะถึงไหมเนี่ยชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
ไม่น่าทัน
<laughs>
เดี๋ยวเราลองมาทายกันดูว่าเราจะถึง
ว่าถ้า อ่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
<laughs>
เต้นดีกว่าค่ะ กลับตัวฮะกลับตัว
ตรงนี้เรียกว่า checkpoint นะครับ เผื่อว่าใครลักไก่ไม่มากับตัว ก็จะไม่ถูกจับ ติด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 นี่นี่นี่คนวิ่งโอ้โหสิบสองโล
อู้สี่สอง ตอนนี้นะคะเราก็กลับตัวมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดรวมเลยนะคะ ก็จะมี สี่สิบสอง วิ่งมานะคะ สุดยอดมาก
ยี่สิบเอ็ดก็วิ่งมาทางนี้เหมือนกัน
เกิดมายังไม่เคยวิ่งถึง สี่สิบสอง เลยนะคะ ถือว่าแบบต้องมีความแข็งแรงฝึกซ้อมมาอย่างนานกว่าจะวิ่งได้นะคะ
ของเราตอนนี้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงได้มาประมาณเจ็ดโล เหลืออีกสามโล
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูซิว่าสามโลจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เรามากลับรถตรงบริเวณเขากระโดง
กับรถเหรอ
เอ้ย <laughs> เรามากลับตัว <laughs> ตรงบริเวณเขากระโดงนะคะ
แคทตี้น่าจะเหนื่อยเกินไปตอนนี้
บรรยากาศข้างๆก็จะเป็นแบบเหมือนธีมงานวัดนะคะ จะเป็นไฟสีสันเนาะ ก็ขนาดมาวิ่งตอนกลางคืนนะคะ ก็ยังถือว่าร้อนเลยอะ แบบไม่ค่อยมีลมเลยนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน แปดกิโลแล้วค่ะ เหลืออีกสองกิโลแล้วก็จะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ
สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
นี่น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะ
สวยมากนะคะ คือไฟตรงนี้คือแบบ สว่าง สวยมาก
นู่นมียาวถึงนู้นเลยครับ
โอ้
ตอนนี้เข้าสู่กิโลที่เก้า
ใช่ค่ะ
เก้ากว่าๆแล้วแหละ
อีกหนึ่งกิโล เราก็ จะถึงเส้นชัยกันแล้ว ถือว่า กองเชียร์เยอะเลย อุ๊ยมีชาไข่มุกอยู่ข้างหน้า ต้องรีบแล้วค่ะทุกคน
อาหารได้เลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้คูปองอาหารมานะคะ ก็กำลังมาต่อแถวมีให้เลือกหลายอย่างก็จะม
การต้อนรับให้ทั่วถึง ที่มองเห็นสำหรับนักวิ่งระยะ minimarathon นะครับ
ี จานเด็ด อร่อยอะไรแบบนี้นะคะข้างในก็มีอีกนะคะ
ส่วน
แต่ว่าเรามีอร่อยได้หลายอันอยู่สามอัน
ตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่านะครับทุกคน อร่อยไม่ได้นะ <laughs> อร่อยมากไม่ได้เดี๋ยวอ้วนนะ
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ
ที่
รอรับอาหารก่อนนะคะ
รับอาหาร
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เลือกที่นั่งทานอาหารของเรานะคะ ที่พื้นเนี่ยแหละค่ะ
จริงๆมันสามารถไปนั่งที่สนามข้างในได้นะครับ
ใช่เขาอนุญาตให้เอาอาหารเข้าไปทานได้ แต่ว่าเราก็ขี้เกียจที่จะเดินเข้าไป
สนามบอลน่ะเออ
แต่เราก็เลยเลือกนั่งกินตรงนี้ เพราะว่ามันยังเหลือคูปองอีกตั้งหลายใบนะคะ จะได้ใช้ ต่อเลยนะคะ
สะดวกตรงไหนก็นั่งตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะนั่งได้หมดทุกที่เขาบอกว่าทุกพื้นที่นั่งได้หมดเลย
แต่ใครอยากไปลอง ใครแบบอยากไปนั่งชิมริมสนามฟุตบอลก็ก็ไปได้
ก็ได้ค่ะ พวกเราก็จานแรกก็ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ตอนประมาณห้าทุ่มเนาะ ที่วิ่งมาสิบกิโลเมื่อกี้ก็คงไม่ได้ช่วยให้ผอมลง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ กินอะไรคะ
ตูดเป็ด
อร่อยไหม
ทีเด็ด buriram ตูดเป็ด
อ๋อ คือตอนนี้บอกเลยว่าจุกมากนะคะ เราเรากินข้าวมันไก่ไปแล้วเราก็กินพุดดิ้งมะพร้าว เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มีตูดเป็ดกับหมูสะเต๊ะ กินไม่ไหวแล้ว แล้วก็เหลืออีกนะคะ สุดยอดมาก
ให้เยอะมาก
ใช่ค่ะจุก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 โอเคค่ะ
คูปอง
เราก็อิ่มท้องกันมาก ๆ นะคะ ตอนนี้นะคะ
จุกมากๆ
บอกเลยว่าคูปองเนี่ยให้เยอะจนแบบจุกอะ
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะย่อยเสร็จตอนไหน จะได้นอนตอนไหนเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ ก็เรียกว่าอิ่มครบทุกอย่างนะฮะ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับกับการมาครั้งนี้
ค่ะ ไหนดูเหรียญสิเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่า
อ่า นี่คือเหรียญสิบ
สิบกิโลอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นรูปยังไง
อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็น
สวยอยู่
อ่า เขาเรียกว่าเป็น silver label อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขากระโดงเนาะ เป็นพระพุทธรูปเขากระโดงนะครับ ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Buriram Marathon สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญ เหรียญก็เปลี่ยนทุกปีนะ
สวยมาก
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศในงาน
ประมาณนี้
Buriram Marathon สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ถ้าผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมเรายังมีคลิปเล่นเซิร์ฟสเก็ตของ buriram อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็สามารถไปดูทางนี้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ